สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็น อี พี สิบสาม ของ T-Pop Stage นะคะสำหรับเมนของฉันเองที่ไปขึ้น T-Pop Stage นะคะ
อื
ก็คือน้องไอซ์พาริ
มอืม เย
ส้ เฮ้ยกับซิง
กับเพลงใหม่ล่าสุดซิงเกิลใหม่ล่าสุด
Smile in the Sky
รอยยิ้มไกลๆนะคะ
yeah
เป็นเพลงที่พวกเราชอบมาก
เป็นเพลงที่ชอบตั้งแต่ studio version แล้วก็ชอบ เอ็ม วี ชอบความหมายของเพลงชอบ
ใช่
มิติของเพลง
ใช
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะได้มาดู
่
perform อันนี้คือเราพูดไว้ในตั้งแต่ reaction
เอ็ม วี
เพลงแล้วว่าเราอยากดูโชว์มากเรารู้สึกว่ามันจะต้องมีทั้งเต้นการโชว์ร้อง
เออ ใช่ ใช
อ่ะ
่
ไปดูกันเลย อือหือ
เฮ้ย เป็นแบน ดี
โอ้โห ดีมาก
ไม่เคยเตรียมใจต้องจากกัน
เฮ้ยมันดีมากเลยเนาะ
ไม
เป็นร็อ่กเกอร์นะวันเนี้ย
เคยเตรียมใจต้องรำลา
โอ้
มีคำถามอยู่เป็นล้านในวันนั้นว่าทำไม
เฮ้ยนางเหมาะกับ <laughs> อะไรแบบนี้มากเลยอะ
ความผิดหวังเกิดกับฉันผิดตรงไหนเพราะอะไร
ร้องดีจัง
อ่อนวอน
หล่อมากมึง
ยอมฉันยอมทุกอย่าง
ท่อนเนี้ยฉันนึกถึง Modern Dog อยู่นะ
ใช่
feel เนี้ย
ฉันนึกถึงบอดี้สแลมด้วย
หากเพียงคืนนี้เป็นฝันร้า
นึกถึง Modern Dog มากเลยอะ
โอ้โห
ย
วู
มี
้
เยี่ย
เพียงรอยยิ้มของเธอไกลๆอยู่กับฉันทุกการเดินทางไม่ว่าหนักเพียงไหนก็ตามจะทำพรุ่งนี้ที่มีให้ดีให้เธอคอยดู
อ๋อ
ดีมากเลยอะ
รู้คงต้องมีสักวันหนึ่งถึงตรงปลายทางแล้วพบกันใหม่เหนื่อยแค่ไหนหนักแค่ไหนอยากให้รู้ไม่เป็นไรหากจะล้มก็จะลุกอยากให้เธอนั้นมั่นใจ
เพลงเพอมากจริงๆอะ
เขาจะเต้นไหมอะ
เหนื่อยหมด
ไม่เต้นมึงเขาไม่น่าเต้น
มันก็
ท่อนนั้น
นะ
มีวันใหม่
น่ะท่อนเบรกแดน ฉันมองเข็มขัด
เรื่องราว
ฉันหยุดมองเข็มขัดไม่ได้เลย
ดนตรีเพอมาก
เราค้นหา
โอ้โหมึงห่างเสียงคือแบบที่สุด
มีเพียงรอยยิ้มของเธอ ไกลๆอยู่กับฉันทุกการเดินทางไม่ว่าหนักเพียงไหนก็ตามจะทำพรุ่งนี้ที่มีให้ดีให้เธอคอยดู
เออ ภูมิใจ
ดีมากเลยอะ
แบรนด์ก็ดี
ใช่ อืม
เหมือนจัสตินบีเบอร์เลยตอนเนี้ย
ดีมากเลยเนาะ
โอ้กล้องกล้องกล้อง
เวียนหัวแทนเนี่ย
ฉันนอนน้อย
เออ
มีเพียงรอยยิ้มของเธอไกลๆอยู่กับฉันทุกการเดินทาง ไม่ว่าหนักเพียงไหนก็ตาม จะทำพรุ่งนี้ที่มีให้ดี มีเพียงรอยยิ้มของเธอไกลๆเมื่อมองฟ้ามาคิดถอดใจ
ว้าว อืมดี
คิด
ไม่ว่าหนักเพียงไหนก็ต
ไป
ร้องดีอะไรขนาดนั้นนะ
าม จะทำวันนี้และทุกทุก
ไอ้อะ
ฉันบอกแล้ว
วัน
ให้เธอภูมิใจ
ให้เธอภูมิใจ
ฉันภูมิใจในตัวเธอ
เกินไปเนาะยืนหนึ่งในนาดาวจริงๆในการออกเสียงเนี่ย
โอ้ยดีอะ
โอ้โห มึงโชว์อินเตอร์มากเลยนะ
ว้าว
คือแบ็กกง background นี่คือ แบ็กกง background คือแบบ Ghost ของจัสตินบีเบอร์อะ
ใช่
คือ
เราอะพูดพูดตั้งแต่ตอนเอ็มวีแล้วเนาะว่ามันมีความแบบอินเตอร์มันมี
มันเหมือนมันเหมือนมันมีมันมี feel แบบอินเตอร์
feel จะ feel จัสตินอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าแนวเพลงมันอาจจะไม่ได้แบบว่าเหมือนกันไอ้เขาเรียกว่าอะไรคล้ายกันขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่แค่
แกบอกว่าเพลงเนี้ยมี feel คล้ายๆ Modern Dog ใช่ป่ะ
ใช
ฉัน่น่ะนึกฉันน่ะนึกถึง
ดนตรี
Modern Dog กับ Body Slam
อืม
มีสองเพลงแต่ว่ามันไม่
แต่ว่ามันมันผสมความใหม่ด้วยนะ คือมันไม่ใช่ร็อกแบบร็อกจ๋า
ดนเออดนตรีมันใหม่
คือมันจะมีความแบบเขาไม่รู้เขาเรียกอะไรอ่ะในในในศัพท์ดนตรีมันจะมีความเหมือนแบบเออ electric sound อะไรบางอย่างอะไรแบบเนี้ยที่มันที่มันไม่ใช่เออคือแบบถ้าอย่าง
มันเป็นตามยุคตามสมัยเออ
Modern Dog อะเขาก็จะมี sound แบบเนี้ยมาตั้งแต่แบบยุคนั้นแล้วอะไรเงี้ยมันจะมีความล้ำๆขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งของไอซ์อะมันเป็นแบบเพลงไอซ์มันจะเป็นความแบบผสมผสานแบบหลายๆหลายๆแบบอะมันลงตัวมากไง
ใช่ใช่ อืม สำหรับฉันน่ะฉันรู้สึกว่าที่ฉันน่ะ flashback ไปถึงบอดี้สแลมมันน่าจะเป็นการร้องเพราะว่าเรารู้สึกว่าอ่ะต้องบอกว่าวันเนี้ยไอก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าบอดี้สแลมเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในไอดอลที่เขาเป็น
อืม ชื่นชอบเนาะ
ชื่นชอบคือเขาอยากเป็นพี่ยอดที่เป็นนักกีตาร์ใช่ไหมตอนนั้นก็คือแล้วเขาก็เสพเยอะมากฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ไม่แปลกที่วันเนี้ยจะมีการติดสำเนียงการร้องมานิดนึงสำหรับแบบเหมือนวงบอดี้สแลมอะไรเงี้ยเหมือนพี่ตูนบ้างและการออกเสียงแต่ว่า
อืมอืมอืม อืม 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 อืม
ไอซ์เนี่ยร้องสดแบบเอาอยู่แบบไม่รู้จะเอาอยู่ยังไงแล้วนะเพราะว่านิ่ง stable แล้วก็มีพลังทรงพลังด้วย
ใช
มั่นด้วย in energy คือแบบ I'm I'm a rocker อะ
อืม
I'm a rock star
ก็คือแบบ เป็นครั้งแรกที่เห็นไอซ์ยืนเดี่ยวๆบนเวทีปะหมายถึงว่าแบบเป็นเออเออเออเรารู้สึกว่าเขาทำได้ดีมากจริงแบบว่าดูเอาเวทีอยู่แล้วก็สามารถยืนเดี่ยวได้ดีมากแบบ
ใช่เป็นเป็น feel ที่เปลี่ยนไป ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็มีแบบ feeling มี inner ที่ดีตอน perform ใช่ซึ่งโชว์นี้เราชอบมากนะ
เข้ากับเพลง แล้วแล้ว แล้วก็ลองคู่กับ band อ่ะก็คือไม่เคยเลยนะ
อืม อืมอืมอืม
ก่อนหน้าเนี้ยคือเรา
ใช่
อ๋อเราอาจจะเคยดูบ้างกับตอน Big Mountain
อ่า
ตอน Big Mountain อ่ะก็คือที่ไปขึ้นกับเจเลอร์ใช่ก็ก็ก็คือเป็น
ก็จะอีก feel หนึ่งอืม
band เหมือนกันแต่เรารู้สึกว่าเพลงเนี้ยตอนแรกไม่คิดว่าจะร้อง band ตอนแรกคิดว่าจะร้องกับ backing track เนื่องจากว่ามันมันมี
อืม
sound อิเล็กทรอนิกส์เยอะ เนาะแต่ว่าอ่ะเราเข้าใจว่ายุคสมัยมันก็เปลี่ยนมันก็จะเอา
อืม
sound อิเล็กทรอนิกส์มาเปิดคอ
อืม
เล่นไปกับ band
เออเออ
ซึ่งมันก็จะทำให้เพลงดูมีมิติมากขึ้นชอบนะเรารู้สึกว่าชอบอืม
ชอบ ชอบมาก
ตัวตัวไอซ์อะเราเราไม่ไม่เคยผิดหวังกับการร้องเขาเลยเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบ เหมือนเหมือนเขามาเพื่อสิ่งนี้อะเราเลยแบบรู้สึกอยากสนับสนุนต่อไปนะทุกคนทุกคน
อืม ฝากสนับสนุนเพลงของ
ทุก
Ice Paris ด้วยนะคะ รอยยิ้มไกลๆ Smile in the Sky นะคะ ไปดูแบบไปช่วยกันปั่นวิวหน่อยใน YouTube นะคะ นาดาวมิวสิกนะคะ เข้าไปเลยหรือว่าพิมพ์เลยใน YouTube รอยยิ้มไกลๆ Ice Paris เจอเลย
แจกเงินยี่สิบบาท
ช่วยสนับสนุนเพลงดีๆกันนะคะ แบบจะได้เป็นกำลังใจให้ศิลปินด้วยเนาะ
ด้วยแล้วก็
เราว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงหนึ่งที่เพราะมากจริงแล้วว่าถ้าเกิดได้ลองฟังแล้วอะเราว่าหลายๆคนน่าจะชอบจริงๆ อาจจะเป็นเออเขาอาจจะยังไม่เคยฟังอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ว่าอยากให้ลองฟังดูเพราะว่าเพลงมันดีมาก
อย่าเพิ่งปิดใจกับว่าเฮ้ยหล่ออะร้องเพลงไม่พอแน่เลยมันไม่อย่าเพิ่งปิดใจอ่ะเออต้องเปิดใจก่อนเพราะว่ามันแบบหลายคนก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะพอแค่หล่อก็แบบ
อืม ฉันเคยเป็นจุดนั้น
ฉันพอแค่หล่อก็แบบ
สมัยเด็กอ่ะ ฉันเคยเป็นจุดนั้นเออฉันเคยอยู่จุดนั้น
ไม่ฟังแล้วอะไรเงี้ยอืม
ซึ่งแบบว่า วันหนึ่งถ้าพอเราได้ลองแบบเปิดใจเราฟังอ่ะ เออ มันก็ เออ มันก็ดีนะอย่างเงี้ย
เออทรินิตี้อย่างเงี้ยนายไว้นายอย่างเงี้ยอ่ะมันเหลืออีกโชว์หนึ่ง ชื่อเพลง
ซึ่งเป็นโชว์
ก็คือมีทั้งหมดสามเพลงนะคะ เป็นเมเล่หรือ Mash Up Something ก็ปากไม่ตรงกับใจนะคะ แล้วก็ที่ปรึกษาเนาะ
แล้วก็รักติดไซเรนนะคะ
ซึ่งร้องกับเจ้าของเพลงทั้งหมดเลย
ใช่ ก็คือมีชิน มีกอล์ฟ แล้วก็มีไอ
ใช
ซ์ เอ่อ เขาอาจจะสลับกันร้องแบบเพลง
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสามคนอะปกติที่เขาใช้คำเรียกอะ
หมายถึงอะไร เขามีคำเรียกสามคนด้วยเหรอ
ใช่ก็ตอน Peck of Ice เขาจะมีคำเรียกอะเขาละ trio หรืออะไรนะ
น่าจะ trio แหละ
trio เขาเขาน่าจะเรียก
อืม
trio เนาะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่ากับเพลงนี้นะคะสามเพลงนี้ <laughs>
ร้องเพลงตัวเอง
No, no, no.
โอ้ชินทำดีอะเนี่ย
Yeah, baby.
เออโซ่
ว้าวดีกันทั้งสามคนเลย
โซ่โซ่
แต่ชินเหมาะกับแนว อาร์ แอนด์ บี มาก
โอ้โห
อันเนี้ยเป็กออฟไอ
โหมึงไอแบบไอสู้มากอะแบบ ไม่จมเลยมึง I love
เธอ
มึง
ไม่ต้องรักกัน
เฮ้ยดีมาก
ไอ โชว์ดีมาก
ให้ความสำคัญ
ว้าวชินดีมากเลยอ่ะ
อยากเป็นแค่เรื่องเล็กๆก็แค่เท่านั้นไม่คิดไม่ฝันไม่คนขอ
โอ้ยเพลงนี้
โอ้โหโอ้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 โอ
โอ้ย
ทำได้เพื่อเธอ
้
แค่ได้รักเธ
อุ้ยกอบดีมากเลย
ก๊อปดี
อ
อ่ะร้องดีมาก
มาก
แค่อยากให้เธอไปเจอกับคนดีๆให้เธอได้รักกับเขานานๆพูดไปงั้นเอง
โอ้
ว้าว
พูดไปงั้นเองพูดให้มันดูดีไปอย่างนั้
ทำไมทำโชว์ดีจังวะ
จริง
น ฉันโกหกเธออันที่จริงอยากให้เธอสนใจ
โอ้ ยชอบชอบ
เธออันที่จริงไม่อยากให้เธอใกล้ใคร
เซ็กซี่ เซ็กซี่กันเหลือเกิน
เห็นแล้วอิจฉามันอิจฉา เธอในใจฉันโกหกเธออันที่จริงอยากจะอยู่ข้างเธอโกหกเธออันที่จริงไม่อยากให้ใครใกล้เธอฉันอยาก
ไปกอฟไอก็คือ New Gen นะ อ่ะ
ออกสามคนเลยได้ไหมสักซิงเกิลหนึ่ง
เธอได้ฝัน ปากฉัน No
โอ้โหชินแบบ
ไม่ตรงกับใจ
ว้าว
ฉันชอบอ่ะมึงมันดีมากเลยอ่ะ
ที่ปรึกษาออกมานี่
บอกใจตัวเองว่าไม่อิจฉาฝืนใจบอกใจว่าเราต้องไม่อิจฉาเพราะคน
ลองลมดีมากเลยอ่ะ กอบอะ
ใช่
อย่างเรามันเป็นแค่ที่ปรึกษา ขอให้คำปรึกษา
โอ้
แล้วก็จบ
นางร้องดีเนาะ
inner ในคำมันดีมากอ่ะ
กัน อยากบอกกับเธอให้เลิกกับเขาแล้วมองกลับมา
โอ้โหไอ
มีหัวใจฉันรู้ดีแก่ใจว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นมันไม่ง่ายอย่างนั้นเป็นแค่ที่ปรึกษา
ไอ้อะมีความแหบเสน่ห์
โอ้โห
ก็ยอม
เฮ้ยออก
วู้
ป่ะ
ออกด้วยกันได้ไหมอ่ะสามคนเนี้ย
ผู้ชายที่ไรต้องอยู่ที่ฉันเช็ดน้ำตาให้เธอบอกให้เธอทำใจเย็น
ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ดูอะไรแบบนี้เลยอ่ะ
เออ
ๆเขาไม่ได้ตั้งใจอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กและในวันพรุ่งนี้เธอและเขาก็คงเข้าใจกัน
อือหือ
ทุกครั้งต้องพูดคำเดิมคำเดิมว่าอย่าเอาแต่ใจนะให้ทำตัวด
มึง choreograph ก็ดีอ่ะมันแบบ
ีๆคงรักกันไปได้อีกนานเธอให้คืนดีกับเขาแต่ใจฉันมันจะละลายเกิดกลั้นน้ำตาแทบไม่ไหวรู้บ้างไหมเธอบอก
ผสมประสานอะไรก็ดี
อือหือห่าง
ใจตัวเองว่าไม่อิจฉาฝืนใจบอกใจว่าเราต้องไม่อิจฉาเพราะคนอย่างเรามันเป็นแค่ที่ปรึกษาขอให้คำปรึกษาแล้วก็จบ
เสียงแบบ โชว์ดีมาก
กัน อยากบอกกับเธอให้เลิกกับเขา
ขอสักซิงเกิลนะลูก
แล้วมองกลับมา
มึงกูชอบ choreograph อ่ะ
มีหัวใจฉันรู้ดีแก่ใจว่ามันไม่ง่ายอย่าง
มันเหมือนรวมรวม
แล้วเป็นนักเต้นกันหมดเลยไง
นั้น มันไม่ง่ายอย่างนั้นเป็น
รวมพลคนหล่ออ่ะ
ใช่
แค่ที่ปรึกษา ไม่ยอ
โอ้โห
ม
ไม่ยอมอ่ะอันนี้ว่ะ รักติดไซเรนมา
It feels good, don't it? It feels good, don't it?
วู้
มึงมึงมึง
เพลงนี้มันมันอ่ะ
นี่มันบูโดมาปะเนี่ย
บางทีเธอจะยอมใจเย็นและฟังฉันสักหน่อย
ว้าว
บางวันที่ไม่เจอทำให้เธอต้องเงียบเหงาบ่อย
โอ้โหไอแม่ง charming มากเลยอะ
วู้
ๆไม่จริงไม่เลยยังไม่เคยจะไปหาใคร
โอ้ยชอบจังเลย
มึง มึงว่าท่อนต่อไปจะเป็นพี่ชินปะ
ๆที่อย่าไปคิดอะไร
น่าจะชิน
ก็อยากให้รู้ไว้
เออพี่กอฟมา
อะเครื่องมันแฮงไม่อย่างงั้นก็เน็ต
เน็ต
แบบ
กาก
กาก
แล้วล่ะ
เฟซมันล่มไรก็รวยอย่าคิดมากอยากสื่อสารไม่ต้องพึ่ง
คิดมาก
โอ้โหดีมากเลยอะ
นกพิราบแค่คิดถึงทำแค่นั้นฉันก็ทราบจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหาเธอแน่เธอจะอยู่ที่ไหนจะเปิดไซเรนไปหาเธอแน่แน่
นางชอบแรปชินอะ
อะไร
ว้าว
แค่คิดถึงฉันเอาไว้
เกินไป
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม
เฮ้ยจัดคอนเสิร์ตด้วยกันมะ
อยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกล ใจเธอวันนี้ไปเป็นของใคร หาไม่เจอ อยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหม
อือหือ
ไม่ว่ามีฉันไม่ว่าเรานั้นจะ
ภูมิใจ
จริง
อยู่ที่ใด แค่หลับตาลงลืมตาเมื่อไร ก็มี
โอ้ชินหล่อมากเลยอะ
เธอ ช่วยดูแลกันนะนะ no นะนะ no นะนะ no
เป็นเพลงดังแบบฮิตติดชาร์ตสามเพลงเลยอะเลิศมาก
นะนะ no นะนะ no มีเธอ
โอ้โห
วู้เดือด
เออ
ช่วยดูแลกัน
วู้ว้าว
งงไปหมด
ว้าว
งง
หล่อมากอะลุคเนี้ยไอ้อะ
งงอ่ะแล้วงงไปอีกตรงที่ว่าเราไม่เห็นกอบร้องเพลงนานมาก คือบางคนอ่ะเป็นนักร้องอ่ะเราพอมันไม่ได้ฝึกซ้อมไม่ได้ร้องบ่อยๆอ่ะมันจะไม่กลับมาเหมือนเดิมเท่าไหร่ไงแต่กอบไม่ใช่เลยอ่ะสำหรับกูคือกอบแบบเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเพราะว่า
ร้องดีเหมือนเดิม
ฉันฉันแบบว่าติดตามใน YouTube นางอะนางก็มีการแบบฝึกฝนมีการอะไรตลอด
อืม อ่าไม่เคยดูไงไม่รู้ก็เลยแบบว่ามันคือห่างเวทีไปเยอะมากอะเราก็เลยคิดว่าไม่เคยไม่เห็นก๊อฟแบบ
เออ
perform มานานมากแล้วอะไรเงี้ย
อืมขอสักหนึ่งซิงเกิลได้ไหมสามคนเนี้ยฉันขอ
ไม่ฉันขอเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ได้ปะคือรวมสามคนอะแล้วไปเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ได้ปะ
เคมีดีมากเลยอะ
มึงอันเนี้ยคือมันเป็นโชว์ที่เหมือนแบบเหมือนกูทำมาด้วยกันอะ
อืม
กูแบบกูมองโกไปในที่เดียวกันแล้วกูคุยกันมาแล้วว่ากูจะเลือก่
อืม ใช
ร้องแบ่งกันแบบนี้นะพี่ชินร้องกันแบบนี้พี่กอฟร้องแบบนี้น้องไอร้องแบบนี้นะ
แบบนี้ เอออันเนี้ยก็คือเหมือนซ้อมบ้านเดียวกัน
คุยมาแล้วซ้อมมาบ้านเดียวกันแล้วอันนี้คือมันแบบมันไปใน
เออ
pattern เดียวกัน choreograph เดียวกันโชว์มันแบบมันเลยแบบไหลลื่นมาก
แล้วดีไซน์โชว์ดีมากคือเริ่มจากเพลงปากไม่ตรงกับใจ
เออ
แล้วก็มาเป็นที่ปรึกษา แล้วก็มาแบบสนุกสนานจบได้รักติดไซเรนแล้วสามเพลงเนี้ยก็คือเป็นเพลงแบบว่าฮิตแบบปากไม่ตรงกับใจนี่คือสมัยเรามัธยมเนาะมปลายคือแบบฮิตมา
ใช่
ก ที่ปรึกษาก็คือแบบดังมากรักติดไซเรนก็คือร้อยล้านวิว
ดังมากอยู่แล้ว
มันแบบพอมันมาอยู่ด้วยกันแล้วเป็นแบบเออร้องทีละเพลงแล้วแบ่งกันร้องแบ่งกันร้องแบบเขาดีไซน์โชว์ออกมาดีไซน์การร้องแล้วก็รวมถึง choreograph การเต้นด้วยนะคือทุกอย่างมันลงตัวมากอ่ะ คือแบบเราทุกคนสามคนเนี้ยมีเอกลักษณ์ในการร้องเพลงที่เป็นแบบฉบับของตัวเองที่เพราะมากคือแบบไม่ว่าจะฟังใครแล้วแบบอู้ดีจังอู้ดีจังอู้ดีจังอย่างเงี้ย
ของตัวเอง โอ้ดีจัง นี่ เริ่มจากพี่ชินก่อนเลยนะ
เออ
พี่ชินเนี่ยเป็นคนที่เทคนิคแพรวพราวแล้วเหมือนคงแบบคงเส้นคงวาได้ดียันจบเลยอะ
อืมใช
คือคุมเสียงได้ดีมาก
่
แล้วก็ลูก ad-lib ของการเป็น อาร์ แอนด์ บี อะคือเขาเก่งมากแบบ
เออมันเป็นแนวที่เขาถนัดด้วยอ่ะ
ปังแบบเก่งมากเหลือเกินอะเอ่อพอมาเป็นพี่ก๊อฟต้องบอกว่าพี่ก๊อฟเนี่ยปกติจะเป็น
ใช
pop dance ใช่ป่ะจะเป็นออกแนว
อืม
b-boy ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมีแรปเปอร์บ้างในบางจุดแต่ว่าเขาก็เป็นดีโวได้นะ
อืม อืม ใช่
เขาใช้เสียงออกมาแบบค่อนข้างแบบใช้เทคนิคเยอะอะ
ใช่
แล้วร้องลมเว้ยเราจะบอกว่าคำที่ออกเสียงออกมาแม่งมี inner ในคำด้วยอะ
อืม
เอ๊ะปรึกษาคือมันจะมีแบบออกเสียงแบบหางเสียงอะ
อืม
มันมีจริตอะ
อืมใช
เออ
่
พี่กอบก็แบบเก่ง
เก่งมาก
ส่วนไอเนี่ย คือ you อ่ะ gen ใหม่แล้ว แต่ you มาอยู่กับ gen gen ที่แบบเป็นเจ้าพ่อไปแล้วอ่ะ you ยังอยู่รอดอ่ะ
อืม ใช่
ไอแบบ
มันลงตัวไง
อืมไอคือมี skill แบบ
เขาครบเครื่องละกันไอ้อะร้องดีเต้นดีคือ
อืม
perform สดอะดีแล้วพอมาอยู่กับ
รุ่นพี่อ่ะไม่ drop
รุ่นพี่อะก็คือมันก็ยิ่งช่วยส่งเสริมกันอะให้มันโช่
ใช
ว์มันดีขึ้นแล้วเออในโชว์เนี้ยเราชอบเสียงไอตรงที่พอเราพอได้มาฟังสามคนใช่ไหมทุกคนก็จะมีแบบของตัวเองใช่ไหมแล้วพอไออยู่กับคนอื่นเราก็ได้ได้ยินเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เขามากขึ้นคือด้วยความที่คือไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้ไม่ใช่มีไม่มีเอกลักษณ์นะคือไอมีเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วพอเหมือนเราได้มาลองกับคนอื่นอะเราได้เห็นความเหมือนเสียงแบบสักๆหรือว่าเสียงแหบที่มันเพราะมากอ่ะมันจะมีความแบบละมุนในเสียงเขาเวลาฟังอ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเป็น
เออ ชัดมากขึ้นอืม ชัด มันจะชัดมากขึ้น กลม กลม
เป็นเป็นเสียงแบบไหนแต่ว่าอืม
เอาโอเค ไอสิ่งที่แกจะ represent นะมันมันมันคืออย่างนี้ ปกติไอพาริสอะที่เราฟังก็คือจะเป็นเพลงของไอ
อืม
ซึ่งเราก็จะฟังเพลงวนอย่างเงี้ยของไออยู่แล้วในในเวอร์ชั่นที่เป็นแบบไอแต่พอไอมาร้องเพลงคนอื่นนะมันเลยทำให้เรารู้สึกแปลกหู
ใช่ อืม
และทำให้เรารู้สึกว่าเสียงของไอมันชัดมากขึ้น ได้เห็นรูปแบบใหม่ที่ร้องเพลงอื่น
เออมันเหมือนกับว่าเราได้เห็น
ลูกคอที่ชัด
ไม่มันมันเสียงมันละมุนอ่ะเราบอกไม่ถูกมันเหมือนมีความแหบหรือความอะไรไม่รู้คือพอฟังแล้วรู้สึกว่าเสียงละมุนจังเลยลูก
การออก เออ คำมันกลม
คือแบบเออดีอ่ะคือเขาอะทำได้ดีมากทั้งสามคนคือแบบเลือกไม่ถูกเอาอย่างงี้
ไม่
เลือกไม่ถูก
ถ้ามีปุ่มให้คะแนนก็คือแบบความโต
เลือกไม่ถูกเอาไปเลยสามคนกูไม่ให้คะแนนแล้วอย่างงี้เออ
เออ เออเพราะเรารู้สึกว่าแบบมันมาด้วยกันแล้วโชว์ดีมากโชว์โชว์ดีเกินกับสิ่งที่เราอะก็ตอนแรกคิดว่าอืมก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ใช่แต่คือไม่ได้คาดหวังอะไรเลยเพราะว่าอาจจะแค่ร้องเฉยๆเพราะว่าโชว์กันนั้นนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมันก็แบบเหมือนกับว่าก่อนแบบ
อืม
อี พี ก่อนๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนร้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่อันเนี้ยมันมาครบไงทั้งร้องทั้งเต้น
อืม ใช่ไง
โอ้แบบอีหยังวะ
ใช่อีหยังวะอยู่
อีหยังวะแบบตกใจ
นี่ทำไมมาอีกคนหนึ่งนะ
อมจี
มึงคิดดูดิทำไมมาอีกคนหนึ่งอ่ะคือไมค์ก็ลงดีมากเหมือนกันเว้ย
ใช
คือ่ทำไมมาอีกคนหนึ่งก็คือ เวทีนี้รวมพลคนหล่อมากนะ
ใช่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 
เออแล้วก็ skill ดีเสียงดี
อืม ใช่
เออ
ดีมากปรบมือดัง
มึงกูกรีดเป็นช็อตๆมากเลยอ่ะไอ้ไมค์ค่ะตั้งไมค์กูก็กรีดแล้วว่ะ
ๆเออใช่
เพราะกูรู้สึกแบบว่าคิดโชว์มาดีมากอ่ะ
นะอย่างที่บอกว่าขออย่างน้อยนะอย่างน้อยก็คือขอสามคนเนี้ยออกซิงเกิลด้วยกันสักสักหนึ่งแล้วก็มีโชว์ให้เราดูอีก
เออ มันแปลว่ามันจะกลับมาเป็นบอยแบนด์แล้วนะ
ก็ได้ไงไม่ติดเลย
อันนี้คือ trio ที่ ออปปองศักดิ์แล้วก็ อะไรนะเจนเจนนั้นนะเป็กออฟไอจะจะจะเป็นเจนเป็นเจนนั้นใช่ป่ะอันนี้ก็จะเป็นเจนใหม่
เป็กออฟไอ เจนใหม่นะขอนะคะถ้าได้ฟังอยู่ดูอยู่ขอหนึ่ง
คิดว่าฉันฉันเชื่อนะว่าถ้าสองสามคนนี้เล่นคอนเสิร์ตด้วยกันอ่ะมันมันแน่นอนการออกเสียงก็คือแบบ
มันมาก เมื่อกี้เรายังโยกตามลองตามเลยอ่ะมัน
เพราะมันทั้งเต้นทั้งร้องอ่ะยูมันคุ้มแล้วอ่ะจ่ายค่าบัตรก็คุ้มแล้ว
อืม คุ้มค่าบาท
โอ้คุ้ม
นี่แค่โชว์นี้ก็รู้สึกคุ้มแล้วเนี่ย
โอ้ คุ้มกับการที่แบบ
สามเพลงเนี่ย
เข้ามาดูอ่ะ
เออเพราะว่ามีอืมก็มาคอมเมนต์กันนะคะสำหรับโชว์ทั้งสองโชว์เพลงแรกก็จะเป็นของ
เอออะ
iParis รักเอลรอยยิ้มไกลๆนะคะแล้วก็อีกโชว์หนึ่งโชว์นี้ที่มีทั้งสามคนเลยชินกอบไอซ์นะคะทั้งสามเพลงคือแบบทั้งสองโชว์ดีมากแล้วก็เลยอยากรู้ว่าทุกคนนะดูกันแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะกับ
ซึ่งไงกันบ้าง
reaction ของรายการ T-pop Stage Show นะคะใน อี พี ต่อๆไปก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ